สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็ตายละ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการของเรานะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขออภัยนะครับดื่มนมไปด้วยนะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์โยเกิร์ตนมแพะพร้อมดื่ม นะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่เราอาจจะได้เจอกันนะครับใน episode ต่อๆไปนะครับ ทำไมต้องดื่มโยเกิร์ตนมแพะพร้อมดื่ม เพราะว่า โอ้เราหลายๆ episode ที่ผ่านมานะครับ เราทานเนื้อแพะเยอะมากนะครับ พอทานเนื้อแพะเยอะๆเนี่ยหลายๆคนอาจจะมีปัญหาเรื่องการย่อยนะครับดังนั้นก็เลย ครูไอซ์ก็เลยเตรียมเป็นโยเกิร์ตนมแพะพร้อมดื่มนะครับสำหรับหลายๆท่านนะครับสนใจนะครับ ดื่มพวกนี้จะช่วยในเรื่องของการย่อย เนื้อได้ค่อนข้างดีนะครับ โอเคนะครับ ขออนุญาตต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ภายใต้โครงการการสร้างกิจกรรมและสื่อเพื่อส่งเสริมการเลี้ยงแพะ และการ ส่งเสริมการบริโภคผลิตภัณฑ์จากแพะนั่นเองนะครับโดยการสนับสนุนของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ คณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับสำหรับวันนี้ผมครูไอซ์นะครับ เจอกันเหมือนเดิม กับเมนูอาหารสุดแสนจะอร่อยจากแพะนั่นเองนะครับ ก็ใน episode ต่างๆนะครับ episode หลายๆ episode ที่ผ่านมานะครับ เราก็ เจอกันในหลากหลายเมนู วันนี้เรามาทำเมนูพื้นบ้านนะครับ เราไม่ไปไกลละเมนูตะวันตกเนี่ยหลายๆท่านอาจจะมีความรู้สึกว่าโอ๊ย เมนูตะวันตกเนี่ยเบื่อแล้วเราอยากจะลองย้อนกลับมาดูเมนูแบบไทยๆบ้างนะครับ วันนี้ก็เลยจะพาทำเมนูบ้านๆธรรมดาธรรมดาง่ายๆ แต่ว่าราคาแพงนั่นเองนะครับ แน่นอนนะครับวัตถุดิบของเรานะครับ ตัวแรกเลย ก็คือเรื่องของเนื้อแพะนะครับ เมนูวัตถุดิบหลักของเราคือเนื้อแพะอยู่แล้วนะครับเราก็จะใช้เนื้อแพะนะครับ วันนี้เราได้เนื้อในส่วนของ เนื้อขาหลังนะครับของแพะแล้วก็เนื้อสะโพกนะส่วนของขาหลังกับสะโพกนะครับ1กิโล เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ1กิโลกรัมนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของเนื้อสะโพก นะครับ ก็จะเป็นชิ้นเนื้อใหญ่หน่อยนะครับ เป็นชิ้นเป็นก้อนนะครับ เป็นก้อนๆนะครับ มีติด กระดูกมาด้วยนิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้เราจะทำอะไร วันนี้เราจะทำเนื้อแพะสวรรค์นะครับ เนื้อสวรรค์นั่นเองนะครับ ใช้เนื้อแพะทำนะครับ ก็ แต่ก่อนที่จะไปทำตรงนั้นเนาะวัตถุดิบของเราประกอบด้วยอะไรบ้างหนึ่งคือเนื้อแพะนะครับหนึ่งเนื้อแพะ นะครับ มีเนื้อแพะแล้วนะครับ แล้วก็เครื่องปรุงของเรามีอะไรบ้าง อันแรกเลยนะครับก็คือ เกลือนะครับวันนี้เราครูไอซ์ใช้เกลือแกงนะครับ ใช้เกลือแกงเนื่องจากเกลือแกงเนี่ยก็จะไม่เค็มแบบ ไม่เค็มแหลมมากนะครับ ไม่เค็มแหลมนะเค็มพอประมาณนะครับมีเกลือแกง มีน้ำตาลทรายขาวนะครับ ตัวน้ำตาลทรายขาวเนี่ยทำไมเราใช้น้ำตาลทรายขาวเพราะว่าน้ำตาลทรายขาวเนี่ยจะทำให้สีผลิตภัณฑ์เราออกมาสวย นะครับ มี ซีอิ๊วขาวนะครับ มีซอสปรุงรสนะครับ ซอสปรุงรสนิดหน่อย มียี่หร่านะฮะยี่หร่าป่น แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็น signature ของเนื้อสวรรค์นั่นก็คือเม็ดผักชีนะครับ ซึ่งเม็ดผักชีนะครับ เราก็ หลายๆคนอาจจะรู้จัก แต่ถ้าใครไม่รู้จักถ้าเดินเข้าไปในตลาดเราจะเห็นมีขายตามท้องตลาดทั่วไปมันจะเป็นเม็ดผักชีลาว นะครับ เราได้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้ครบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะหั่น นะเราจะทำการหั่นเนื้อก่อนเพราะเนื้อเราชิ้นใหญ่มากนะครับทำเนื้อสวรรค์เขาต้องทำแบบบางๆนะครับ โอ้เสียดายนะครับ เรายังทานโยเกิร์ตไม่หมดเลยนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเราเนาะ เวลาเราจะทำเนื้อสวรรค์นะครับ เราต้องทำเนื้อให้บางๆนะครับแล่เนื้อให้บางๆนะครับ เราทำเนื้อหนาไม่ได้นะครับ นี่ นะครับเอาบางๆเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้ขอบคุณทีมงานนะครับเพราะว่า ครูไอไม่ถนัดมีดใหญ่ นะครับ ก็จะเอามีดเล็กๆเราทำเป็นเนื้อบางๆนะครับท่านผู้ชมเราอย่าทำเนื้อหนานะครับ เราทำเนื้อบางๆแล่ให้บางๆนะครับ เนื้อบริเวณผังผืดแบบนี้ใช้ได้ไหมใช้ได้เหมือนกันนะฮะท่านผู้ชมไม่ซีเรียสเลยนะครับไม่ซีเรียสเลยเราใช้ได้หมดทุกส่วนเลยนะครับ นี่ก็จะแล่ออกนะครับแล่ออกจากกันนะครับเพราะเป็นเนื้อแบบหลายๆชั้นติดกัน นี่ เยี่ยมมากนะครับ นี่เห็นไหมครับ ท่านผู้ชมทางบ้านทำไปพร้อมๆกันก็ได้นะครับเผื่อมีใครกำลังทำตามครูไอซ์อยู่ นะช่วงนี้มีแฟนคลับเยอะนะครับ มีแฟนคลับเข้ามา ขอสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่อนข้างเยอะนะครับโอ้เสียดายเนื้อส่วนนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเนื้อมันบางอยู่แล้วก็ <coughs> ใช้ได้เลยนะครับ กระจุก ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ใช้ อุปกรณ์เครื่องครัวต้องระวังนิดนึงนะครับ มีดก็ ระวังมีดบาดมือด้วยนะครับ เพราะว่ามีดก็จะคมๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าครูไอเลือกจริงๆครูไอก็เลือกจริงนะครับ เพราะว่าเนื้อบางส่วนนี้เราไว้ทำอย่างอื่นได้นะครับ เอาไปทำอย่างอื่นได้นะครับ เราก็จะดูเนื้อที่ เนื้อบางส่วนมีชิ้นใหญ่ หรือเนื้อติดกระดูกเราสามารถเอาไปทำผลิตภัณฑ์ตัวอื่นได้นะครับ ตัดไม่ต้องให้ขาดก็ได้นะครับ จะได้เป็นชิ้นใหญ่นะครับ เนื้อชิ้นใหญ่มาก มีแฟนคลับถามครูไอซ์เข้ามานะครับ ว่าครูไอซ์ไม่ไปแข่งมาสเตอร์เชฟ <laughs> จะบอกว่าจริงๆก็อยากจะไปสมัครแข่งเหมือนกันนะฮะ ลองฝีมือตัวเอง แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลานะครับ เนื่องจากว่าครูไอซ์ก็สอนหนังสือด้วยนะครับ เอาเวลาส่วนใหญ่ให้กับเด็กๆนักศึกษานะครับ โอเคครับท่านผู้ชมเราได้เนื้อที่เราสไลด์ไว้เรียบร้อยแล้วประมาณ1กิโลนะครับก็คือ1กิโลกรัมนั่นแหละนะครับทีนี้ ในขั้นตอนต่อไปที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องเอาเม็ดผักชีไปคั่วก่อนนะครับเพราะว่าเม็ดผักชีเนี่ยถ้าเราไปคั่วไฟแล้วมันจะทำให้หอมขึ้นนะครับดังนั้นโอเคเราไปคั่วนิดนึง ก่อนนะครับ นี่ เราอย่าคั่วไฟแรงนะครับคั่วไฟอ่อนๆนะครับเพื่อให้เขาหอมมากขึ้น นะครับคั่วไฟอ่อนๆนะครับ ถ้าคั่วไฟแรงมันจะไหม้นะครับแล้วไอ้ เม็ดผักชีเรามันจะ ขมนะครับดังนั้นเราก็คั่วไฟอ่อนๆ เริ่มหอมแล้วนะครับเริ่มหอมแล้ว เขาบอกเนื้อสวรรค์ไม่มีเม็ดผักชีไม่ถือว่าเป็นเนื้อสวรรค์นะครับบางที่ก็จะใส่งาขาวด้วยนะฮะแต่ว่าวันนี้ครูไอซ์ขออนุญาตไม่ใส่เนาะเพราะว่าถ้าใส่งาขาวก็จะเป็น อีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับก็แต่ถ้าท่านผู้ชมบอกว่าอยากใส่ก็ลองได้นะฮะก็ใส่ได้ แต่ก็แนะนำนะครับงาขาวเราก็คั่วก่อนนิดหน่อยนะครับถ้าจะใส่งาขาว โอเคหอมมากแล้วครับโอเคนะครับครูไอซ์ขอเบรกแล้ว นะครับแล้วก็เราก็จะเอาเม็ดผักชีที่เราคั่วแล้วเรียบร้อยนะครับหอม หอมมากเลยนะครับ ก็จะเอาเม็ดผักชีของเราไป บุบให้แตกนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมต่อไปเราก็จะทำการผสมนะฮะเราจะหมักเนื้อของเราก่อนนะครับที่เราสไลด์ไว้แล้วนะครับเป็นแผ่นบางๆนะครับ เราก็จะมาหมักนะครับเลยเริ่มต้นจากการเอา ซีอิ๊วขาวนะครับกับเกลือนะครับใส่เข้าไปเลยนะครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ คลุกเนื้อกับเกลือนะครับกับซีอิ๊วขาวก่อนให้เรียบร้อยนะครับ คลุกจนกว่าเกลือจะละลายนะครับก็อย่างที่บอกนะครับเกลือที่เราใช้เกลือแกงนะครับซึ่งเกลือแกงเราจะใช้อยู่ที่20 กรัมนะครับเราใช้อยู่ที่20 กรัมแล้วก็ซีอิ๊วขาวเราใช้อยู่1ช้อนชานะครับ ทีนี้เกลือแกงเนี่ยผมใช้เป็นดอกเกลือนะครับ เนื่องจากว่าดอกเกลือนี่จะมีความเค็มอ่อนๆนะครับก็จะไม่เค็มแหลมมากนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเกลือที่เกลือฟอกนะครับถ้าเป็นเกลือฟอกทั่วๆไปเนี่ยเขาจะเค็มมากนะครับ พอนวดเรียบร้อยแล้วรู้สึกเกลือละลายแล้วนะครับเราก็เติม ซอสปรุงรสลงไปนะฮะซอสปรุงรสตอนนี้ผมใช้อยู่ช้อน1ช้อนโต๊ะครึ่งนะฮะ1ช้อนครึ่งนะครับเป็นช้อนโต๊ะนะครับก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน นะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันก็จะเริ่มได้สีสัน ขึ้นมาละนิดนึงนะครับ ผมใส่น้ำตาลทรายนะครับทุกคนบอกว่าโอ้โห ใส่เยอะขนาดนี้เชียวนะครับเนื้อสวรรค์จะออกรสหวานนะครับ เนื้อสวรรค์จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ให้รสหวาน นะครับ เราก็จะคลุกเคล้าจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายหมดนะครับ ก็หลายๆท่านเคยทานเนาะเนื้อสวรรค์ก็จะมีรสหวาน นะครับหวานนำ นะครับ ผมขออนุญาตใส่ยี่หร่าลงไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าจะได้คลุกเคล้าได้ทั่วครับ เม็ดผักชีอย่าเพิ่งใส่นะครับเอาไว้ใส่ทีหลัง นะครับน้ำตาลเริ่มละลายแล้วนะครับก็จะเหนียวๆหน่อยนิดนึง อย่างใน EP ก่อนๆนะฮะที่ผมเคยแนะนำไว้ก็คือว่าเวลาเราจะผสม พวกเนื้อสัตว์นะครับหมักเนื้อสัตว์หรือว่าคลุกกับเครื่องปรุงเครื่องเทศเนี่ยนะครับเราควรจะต้องเลือกภาชนะด้วยนะครับภาชนะที่ใส่นะครับก็แนะนำให้เป็นภาชนะที่เป็นแก้วเป็นพลาสติกหรือว่าเป็นกระเบื้องเคลือบก็ได้นะครับแต่ไม่ค่อยแนะนำให้เราหมักใส่กับพวกสแตนเลสนะครับเพราะว่า เนื้อสัตว์เนี่ยจะไปทำปฏิกิริยากับสแตนเลสฮะเราจะทำให้ผลิตภัณฑ์เราเปลี่ยนสี นะสีมันจะเพี้ยนไปนะครับ น้ำตาลทรายผมละลายแล้วทีนี้ผมจะ ใส่ เม็ดผักชีแล้วนะครับใส่เม็ดผักชี นะครับเม็ดผักชีที่เราโขลกไว้เมื่อสักครู่นะครับขออนุญาตยกครกเลยละกันนะครับ นี่ เม็ดผักชีเรียบร้อยก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ หลังจากที่เราคลุกเคล้าให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำไปตากแดด นะครับก็ประมาณ 6-8 ชั่วโมงหรือแดด1แดดก็ได้นะครับถ้าแดดแรงๆแดดบ้านเราเนาะก็จะแรงหน่อยก็จะตากอยู่ที่ประมาณ6ชั่วโมงนะครับ ซึ่งจริงก็จะต่างจากเนื้อในกลุ่มพวกเนื้อแดดเดียวนะครับเพราะเนื้อแดดเดียวก็จะตากที่ประมาณ 4-6 อันนี้ก็จะตากที่ 6-8 ชั่วโมงนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ตู้อบนะครับไม่ใช่ตู้อบเนาะ ตู้สำหรับตากนะครับพอดีว่าทางคณะเราทำผลิตทำออกแบบดีไซน์ตู้อบไว้นะครับสำหรับตากเนื้อนะครับซึ่งจริงๆเป็นตู้อบแบบประหยัดประหยัดเดี๋ยว มีอาจารย์ท่านหนึ่งที่คณะเรานะฮะเป็นคนออกแบบดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้าอาจารย์ท่านมาเดี๋ยวจะให้มาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักนะครับแต่ว่าวันนี้เราไปดูหน้าตามันก่อนแล้วกันเนาะ โอเคนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือขออนุญาตแนะนำนะฮะนี่เป็นตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเป็นตู้อบที่ทำมือนะครับทำเองด้วยแล้วก็ใช้ต้นทุนต่ำ นะครับแต่ว่าฟังก์ชันเป็นอย่างไรเดี๋ยวใน episode ต่อๆไปนะครับผมทาบทามอาจารย์ที่ท่านที่เป็นคนออกแบบไว้แล้วนะฮะให้ท่านมาเล่ารายละเอียดให้ท่านผู้ชมฟังด้วยนะครับก็เป็นที่น่าสนใจก็คือป้องกันแมลงวันป้องกันพวกฝุ่นพวกอะไรที่จะมาติด ผลิตภัณฑ์เราเวลาเราตากแดดนะครับอันนี้เป็นด้านหน้านะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมจะกลับด้านนะครับ กลับแล้วก็จะเปิดฝาได้นะฮะฝาอยู่ด้านหลังนั่นเองนะครับเราก็จะเอาเนื้อของเราเข้าไปตาก นะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมเราใส่ตู้อบเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะนำไปตากแดดนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์พวกผลิตภัณฑ์กึ่งสำเร็จรูปพวกนี้นะฮะกึ่งแห้งเขาเรียกผลิตภัณฑ์กึ่งแห้งเนี่ยก็ เราต้องการความชื้นอยู่ที่ประมาณ 25 ไม่เกิน 29% นะครับก็จะกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ยังคงความชื้นแล้วก็ความนุ่มของผลิตภัณฑ์อยู่ด้วยนะเพราะถ้าแห้งกว่านั้นเนี่ยมันจะทานไม่อร่อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอาไปตากแดดนะครับจริงๆแล้วเราจะตากอยู่ที่ประมาณ 6-8 ชั่วโมงนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปตากแดดกันครับ โอเคครับท่านผู้ชมกลับมาแล้วหลังจากที่เราเอาเนื้อเราไปตากไว้ 6 ชั่วโมงนะครับเพราะว่าสาเหตุที่ตาก 6 ชั่วโมงเนื่องจากว่าแดดที่นี่เริ่มหมดแล้วนะครับเราก็เลยเอาแค่ 6 ชั่วโมงก่อนนะฮะเราก็จะได้ตัวเนื้อของเราออกมาฉ่ำๆนิดนึงนะครับฉ่ำๆนิดนึงแต่ว่าความฉ่ำอันนี้อาจจะเกิดจากในส่วนของน้ำตาลทรายนะครับที่เขาละลายแล้วแล้วก็เคลือบอยู่บนผิวของผลิตภัณฑ์ของเรานะครับก็จะดูฉ่ำๆหน่อยทีนี้สำหรับเนื้อแพะสวรรค์ของเรานะครับหลังจากที่เรานำไปตากเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะนำไปอบ นำไปย่างนะครับเพื่อให้สุกก็ได้แต่ว่าอีกวิธีการหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนั่นคือการทอดนั่นเองนะครับการทอดก็จะสามารถที่จะรักษาความ นุ่มของผลิตภัณฑ์เนื้อได้เพราะว่าน้ำมันก็จะไปเคลือบอยู่นะครับซึ่งการทอดนี้เราอาจจะต้องใช้น้ำมันปาล์มนะครับซึ่งเอาน้ำมันปาล์มเนี่ยไปทอดก็จะทำให้เคลือบผิวของผลิตภัณฑ์ได้ดีนะครับอีกอย่างก็คือน้ำมันปาล์มเป็นน้ำมันที่เหมาะกับการทอดนะครับถ้าจะเป็นน้ำมันที่ใช้ผัดพวกนี้ก็จะเป็นน้ำมันถั่วเหลืองเป็นลักษณะแบบนั้น นะครับ เดี๋ยวเราจะทอดนะครับเพื่อที่เราจะชิมนะครับ ตอนนี้ครูไอซ์ก็อุ่นน้ำมันแล้วนะคะคือต้มน้ำมันให้น้ำมันร้อนนะครับให้น้ำมันร้อนก่อนนะฮะท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าน้ำมันไม่ร้อนเนี่ยมันจะทำให้ผลิตภัณฑ์เราอมน้ำมันนะครับเพราะอมน้ำมันเนี่ยผลิตภัณฑ์จะไม่อร่อย นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้น้ำมันเขาร้อนก่อนนะครับร้อนจนถึงขั้นเกือบเดือดนะครับ เราก็จะเอาลงไปทอด ตอนนี้เราได้ผลิตภัณฑ์เนื้อของเราเนี่ยนะครับก็จะฉ่ำๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเราตากแค่6ชั่วโมงนะครับถ้าท่านผู้ชมมีเวลานะครับก็อยากให้ตากนานกว่านี้หน่อยนะครับก็ประมาณ 6-8 ชั่วโมงนะครับ นี่เราลงไปแล้วเวลาทอดต้องระวังนิดนึงนะครับระวังน้ำมันกระเด็นนะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์เราเน่ะมันจะอมน้ำนิดนึงน้ำกับน้ำมันไม่ค่อยถูกกันนะฮะท่านผู้ชมต้องระวังนะครับ เอาลงไปแล้ว โหหอมกลิ่นเม็ดผักชีนะครับ ลอยฟุ้งมาเลย เราจะใช้เวลาทอดอยู่ที่ประมาณ 5-10 นาทีนะครับ เพราะว่า ตัวเนื้อเรายังไม่ได้แห้งสนิทเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมมีเวลาเนาะก็สามารถตากได้นานถึง8ชั่วโมงนะครับ อันนี้เราอาจจะต้องคนบ่อยๆหน่อยนะฮะเพราะว่ามันเป็นน้ำตาลไม่งั้นมันจะไหม้ก้นนะครับมันจะไหม้ที่ก้นกระทะ โอเคครับท่านผู้ชมมาถึงคราวสุดท้ายแล้วช่วงเวลาสุดท้ายของเรานั่นคือการชิมผลิตภัณฑ์แล้วหลังจากที่เราทอด เนื้อแพะสวรรค์ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้เป็นออกมาหน้าตาเข้มๆหน่อยนะครับสีออกสีน้ำตาลดำนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าสีของน้ำตาลทรายขาวนะครับที่ถูกไหม้ด้วยน้ำมันร้อนนะครับก็จะกลายเป็นสีออกน้ำตาลเข้มๆนะครับรวมกับสีเนื้อของเราเป็นสีแดงด้วยนะครับก็จะยิ่งทำให้สีสันน่าทานมากนะครับตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะครับก็ จะออกรสชาติหวานๆนะครับออกหวานๆเค็มๆนิดหน่อยถ้าทานกับข้าวเหนียวร้อนๆตอนเช้าเมนูเช้าก่อนไปทำงานนะครับสุดยอดมากนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงมากในท้องตลาดทั่วๆไปนะฮะเนื่องจากว่าเป็นเมนูที่ทำง่ายนะครับทานได้แบบทานได้เร็วด้วยนะครับปรุงง่ายนะครับปรุงสุกได้ง่ายด้วยนะครับก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ดูรายการเรามาตั้งแต่ต้นรับรองว่ากลับไปที่บ้านทำได้เลยไม่มีปัญหา นะครับ รสชาติหวานมากอร่อยมากบอกเลยให้แอบชิมไปแล้วด้วยนะครับ โอเคนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะขออนุญาตชิมสักคำหนึ่งก่อนนะครับ ขออนุญาตชิม
Give me some.
เอาละทีมงานผม นะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานหยิบส้อมก่อนนะครับทีมงานเราก็จะหยิบส้อมนะครับผู้อยู่เบื้องหลังของเรานะ <laughs> ขอบคุณครับนะก็เดี๋ยวจะชิมก่อนสักหนึ่งคำนะครับ ดูซิว่ารสชาติจะเป็นไปอย่างที่ว่าหรือเปล่านะครับ โอ้หาชิ้นเล็กๆนะครับ ชิ้นใหญ่มาก บอกจะชิมชิ้นเล็กๆนะฮะซัดไปชิ้นใหญ่มาก ดูนะฮะท่านผู้ชมครับ ก็ นี่ถือว่าคำใหญ่นะครับ อร่อยมากท่านผู้ชม บอกโอ้โหติดปากเลยอะ รสชาติอร่อยมากติดปากเลย อร่อยจนหยุดไม่ได้ บอกแล้วถ้ามีน้ำผลไม้เปรี้ยวๆนะ นะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับ กิจกรรมของเราวันนี้นะครับ เรานำเสนอในเรื่องของเนื้อแพะสวรรค์นะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะนำกลับไปลองทดลองทำนะครับที่บ้านได้เลยนะครับ ครับสุดท้ายก็คงต้องขอบพระคุณสำนักงานการวิจัยแห่งชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการสนับสนุนทุนวิจัยให้เราได้ดำเนินกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงทีมงานคุณภาพจากคณะทรัพยากรธรรมชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ ที่เป็นผู้คิดในส่วนของโครงการการจัดกิจกรรมและสร้างสื่อ เพื่อส่งเสริมการเลี้ยงแพะ และก็การบริโภคผลิตภัณฑ์จากแพะนั่นเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่คณะทรัพยากรธรรมชาติและ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ หรือติดต่อโดยตรงได้ที่ครูไอซ์นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 032594037 วันนี้ขออนุญาต แอบหนีท่านผู้ชมไปหาอะไรอร่อยอร่อยทานนะฮะเนื่องจากว่าเนี่ย หุงข้าวไว้แล้วด้วยนะครับ เมนูวันนี้เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องทำกับข้าวเย็นแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ